มีคนเม้นว่าดินสอแบบนี้เขาห้ามใช้ในโรงเรียนแล้วจริงเหรอ ใครรู้บ้าง ใครมีข้อมูลไหม อันนี้มันเป็นดินสอที่ไม่ต้องเหลานะครับ เป็นดินสอที่เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆ ใช้ได้ตั้งแต่อนุบาลยันจบปริญญาเอกก็ไม่ต้องเหลา เพราะว่าไส้เนี่ยดีไซน์มาพิเศษ มองใกล้ๆนะไส้เนี่ยทำมาจากคาร์บอนชนิดพิเศษ เวลาเราเขียนเวลาเราถูลงไปเนี่ยไส้มันจะไม่ลดลงเลย ที่สำคัญคือเวลาขีดเขียนแล้วมือเราเนี่ยลูบไปที่ตัวอักษร สังเกตไหมครับ มันจะไม่มีฝุ่นผงคาร์บอนเกาะที่มือเลย เป็นอะไรที่ผมชอบมาก แล้วทุกคนสังเกตความอึด สังเกตความอึด เห็นไหม ดีกว่าดินสอแบบไส้ ดินสอแบบเหลาธรรมชาติไหม คือทำหล่นยังไง ไส้มันก็ไม่มีวันหักเว้ย มันแข็งแกร่งแข็งแรงมากเวอร์ ที่คนทำขายกะขายครั้งเดียวแล้วไม่ขายอีกเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ เอาแบบนี้นะครับ สามารถใช้ยางลบลบได้ทั่วไปเลย ใครลืมซื้อยางลบนะ เขาซ่อนยางลบไว้ให้แบบนี้ด้วย นี่ยางลบจะอยู่ข้างใน สามารถใช้ยางลบรุ่นไหนลบก็ได้นะ ก็คือเหมือนไส้ดินสอปกติเลย แค่มันแข็งแรงมากแล้วมันก็ไม่ต้องเหลาอีกเลย ดินสอแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าแพงนะครับ แต่จริงๆแล้วราคามันแค่หลักสิบ เอาง่ายๆ ไม่น่าจะถึงแท่งละ 30 บาทด้วยซ้ำ ซื้อครั้งเดียวใช้ยาวๆ ซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้ออีกเลย ถ้าไม่ทำหายนะ ใครอยากสั่งไปใช้กดพิกัดและเลือกสีได้เลย ตะกร้าซ้ายล่างของจอ